สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว OverclockZone ทุกท่าน อ่ะเรามาพูดก่อนวันนี้เราเร็ว เราคือฝับรับโชค คือในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย sound card เป็นสิ่งที่ถ้าในชีวิตประจำวันอะบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นึกออกไหม แต่ว่าสมมติถ้าเรา scope มันเข้าไปในแวดวงไอทีอะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัว sound card ก็เป็นหนึ่งในสินค้าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ก็มีความจำเป็นอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าถามว่าใครบ้างที่คิดว่าควรจะมีสิ่งนี้ เช่น 1 เลย gamer Streamer อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้ขยายวงมากกว่านั้น เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันแค่เพื่อเกมเดียวหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ ก็จะมีในส่วนของตัว Editor Video Editor อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ Sound Editor อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งในวันนี้ทุกคนในวันนี้ขอซาวหน่อยขอซาวแบบกลองรัว นะฮะ เราก็มี sound card ของตัว Creative มานำเสนอนะ ซึ่งพี่คนนี้ชื่อว่า SoundBlaster GC7 น้องคนนี้ก็จะมาเป็นหนึ่งในลูกรักคนต่อไปของเรานะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงต้องเป็นตัว SoundBlaster GC7 ของตัว Creative นะฮะ มาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะฮะทุกคน Unbox เปิดออกมาปุ๊บเราก็เจอใบ QR code นะฮะสำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Super X-Fi ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS นะฮะ ทีนี้ต่อมาปุ๊บ เราก็จะเจอตัว Sound Card นั่นเองที่เป็นพระเอกของงานนี้เลย ต่อมาในกล่องนี้จะมีอีก 3 สายนะฮะทุกคนก็คือ 1. สาย Optical 2. สายแจ็ค 3.5 และ 3 สายหัวเสียบ USB Type C นะฮะที่เราจะได้มาเนาะ ต่อจาก 3 สายนี้เราจะได้คู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันนะฮะแบบ worldwide เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเสียที่ไหนก็ซ่อมได้หมดเลยนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปดูสเปคหรือฟังก์ชันอื่นๆของทาง Sound Card ตัวนี้นะคะทุกคน มันเป็น external sound card นะคะที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ Creative พัฒนาขึ้นมา แต่ว่าด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่นี่แหละ มันเลยทำให้ทาง Creative สามารถเพิ่มฟังก์ชันหรือระบบต่างๆ เข้าไปได้มากกว่าอีกทั้งทุกคนมันยังสามารถพกพาได้สะดวก เห็นใหญ่ๆ อย่างเงี้ยน้ำหนักเบามากเลยนะคะทุกคน ทีนี้ต่อมาเรามาดู texture ของตัว Sound Card GC7 กันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้านทั้งตัวนะฮะ อาจจะมีสีส้มแซมมานิดนึงนะฮะ ด้วยสีที่มันโทนเป็นแบบที่ผมเพิ่งบอกไปเนี่ยแหละ มันเลยทำให้มันง่ายกับการจัดดีไซน์ต่างๆในห้อง คือพอเราไปวางในห้องอะ่ะ ทุกคนจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นจุดบอดในห้องเลย เพราะสีมันมีความคลาสสิก มันสามารถเข้าได้กับการจัดห้องทุกรูปแบบทุกดีไซน์นะฮะทุกคนในส่วนนี้ ส่วนด้านหลังทุกคนจะมีแถบยางกันลื่นให้ 2 จุดนะฮะเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ตัว sound card ของเราเนี่ยไหลไปมาขณะใช้งานนะฮะเพราะว่าต่างคนต่าง ไลฟ์สไตล์นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะไปใช้ sound card นี้ที่ไหนบ้างนะ ซึ่งทาง Creative เขาก็ออกแบบแล้วป้องกันในจุดนี้ไว้นะคะ
การใช้งานหลักๆของแผง control เนี่ยจะมีปุ่มควบคุมระดับเสียงปกติทั่วไป จะมีไฟ LED บอกระดับของเสียงเอาไว้ด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น Mic Volume ใช้สำหรับปรับ balance ระหว่างเสียงในเกมกับเสียงพูดคุย อย่างสมมุติถ้าเรากำลังเล่นเกมพวก FPS อยู่อย่างเงี้ย ต้องใช้การฟังเสียงฝีเท้าของศัตรู การฟังเสียงการยิงระยะไกลอย่างเงี้ย เราก็สามารถหมุนปุ่มไปฝั่งที่เขียนว่าเกมได้เพื่อที่จะปรับให้เสียงภายในเกมเนี่ยดังขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเกมแนว MOBA ที่ต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์กสูง เราสามารถปรับความดังเสียงพูดของเพื่อนได้ทันที โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในโปรแกรม Voice Chat ให้เสียเวลา
ปุ่ม C1 ถึง C4 ที่เราเห็นเรียงกันอยู่ตรงนี้มันเป็นปุ่มโปรไฟล์การทำงานอย่างรวดเร็วนะทุกคน เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ตัวของซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ารูปแบบเสียง การอัดเสียง รูปเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ รวมไปถึงการใช้งาน Scout Mode และสุดท้ายคือปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนนะจ๊ะ ต่อมาปุ่มและพอร์ตต่างๆ ถ้าเรามาดูในส่วนตรงด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นไฟ LED ที่บอกสถานะการทำงานว่าเรากำลังใช้ sound card อุปกรณ์ประเภทไหน ไม่ว่าจะเป็น PC เครื่องเล่นเกมคอนโซล โทรศัพท์มือถือหรือ Dolby ส่วนทางด้านขวาเนี่ยมีช่องเสียบหูฟังและไมค์ขนาด 3.5 มิลลิเมตร ด้านหลังนะฮะทุกคนมีรูเสียบ Line in Line out สำหรับมือถือ เพราะนอกจากจะเสียงขาออกแล้วก็ยังมีเสียงขาเข้าด้วย ที่จำเป็นสำหรับสาย gaming นะฮะทุกคนสวิตช์ปรับ gain High Low ช่องต่อสาย Optical In และ Out และก็ช่องต่อตัวสาย USB Type C นะฮะ สวิตช์เลือกการทำงานอุปกรณ์ต่างๆ และสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะจ๊ะ
ต่อมาเรามาพูดถึงสเปคของตัว SoundBlaster กันดีกว่านะฮะทุกคน ถ้าพูดถึง DAC เนี่ยจะมีอัตรา oversampling อยู่ที่ 192 กิโลเฮิรตซ์ต่อ 24 บิต PCM มีแอมป์หูฟังอยู่ในตัว สามารถขับหูฟังตั้งแต่ 32 ไปจนถึง 300 โอห์ม พูดง่ายๆอ่ะ มันคือแบบใช้ได้กับหูฟังทุกคู่บนโลกอ่ะ โดยไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะแม่ อีกทั้งยังรองรับระบบเสียงรอบทิศทางทั้ง 5.1 และ 7.1 ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Super X-Fi สุดล้ำของทางแบรนด์ Creative ที่ช่วยทำให้ระบบเสียงของเรามีมิติและเสียงที่สมจริงยิ่งขึ้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง หรือเกม ซึ่งหลังๆ sound card รุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Creative ก็มีหมดแล้วเหมือนกัน และที่ขาดไม่ได้สำหรับเกมเมอร์อย่างพวกเราเลยก็จะมีตัวของ Scout Mode และก็ Super X-Fi Battle Mode เทคโนโลยีสำหรับการเล่นเกมที่ช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการเล่นเกมที่ต้องใช้การฟังเสียงจากศัตรูอย่างเกม FPS นอกจากนี้ ยังใช้งานได้ทั้งรูปแบบ Live Stream Content Creator Audio Monitor ด้วยระบบอัดเสียงและการใช้งานลูกเล่นต่างๆ หรือจะใช้เป็นแอมหูฟัง อะไรมันจะครบขนาดนั้นนะพูดจริงๆ ทั้งหมดเนี้ยผู้ใช้งานสามารถเข้าไปปรับแต่ง DAC แบบละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางซอฟต์แวร์ PC หรือ mobile ได้อีกด้วยนะจ๊ะ และทั้งหมดนี้อยู่ใน sound card ราคาเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณผู้ชม ของมันต้องมีแล้วนะจ๊ะ
And that's it for today นะคะทุกคน ยังไงก็ขอฝากตัว SoundBlaster GC7 นะฮะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเว็บออนไลน์เนี่ยทุกคนกดใส่ตะกร้าแล้วนะโอ้ยังไงวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับสิ่งที่ควรรู้สำหรับตัว SoundBlaster GC7 นะฮะ แต่ไม่ท้ายสุดนะฮะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เพจ Facebook นะฮะ Overclock Zone อย่าลืมไปกด แล้วก็ขอฝากตัว Overclock Zone TV นะฮะที่เป็นเพจ YouTube ของเราด้วยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะฮะ และที่ต้องไม่ลืมเลยก็คือกระดิ่งจะได้ติดตามข่าวสารเทคโนโลยี IT จากพวกเราได้ในทุกตลอดเวลานะฮะทุกคน ยังไงวันนี้ไปแค่นี้ฮะ สวัสดีฮะ